พูดถึง กรณีที่เกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งซะหน่อยนะครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังกรณีที่ มีเด็กปั่นจักรยานแล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิตนะครับระหว่างที่เด็กคนนั้นเนี่ย กำลังจะเดินทางไปหาแม่ที่ รักษาตัว
ครับ
ด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เด็กปั่นจักรยานในช่วงกลางดึกเนี่ยนะฮะก็มีรถกระบะเนี่ยขับมาชนเด็กเสียชีวิตแล้วคนขับรถกระบะก็ขับรถหลบหนีไปนะครับเหตุเกิดบนถนนปทุมธานีลาดหลุมแก้ว ฝั่งมุ่งหน้าเข้าปทุมธานี เมื่อประมาณวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนขับรถกระบะที่ชนเด็กคนนั้นนะฮะก็คือ เอ่อเด็กชายจักรินทร์พรหมสอนอายุเก้าขวบเนี่ยนะฮะคนขับเนี่ยตอนนี้ มามอบตัวกับทางตำรวจนะฮะคนขับชื่อนายสนอเปลี่ยนขำอายุหกสิบเอ็ดนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ เจ้าของรถกระบะคือนางสาวอัญชลีม่วงหลำนะครับ มาให้การกับทางตำรวจ ก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีอาชีพรับจ้างขับรถรับส่งเศษเนื้อวัวคืนวันเกิดเหตุจะขับรถไปรับเศษเนื้อที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็นำจะไปนำส่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ ขับรถชนแต่ทีแรกเนี่ยคิดว่าชนสุนัขด้วยความตกใจก็เลยขับไปจอดไว้ที่บ้านของนายสมพรม่วงหลำซึ่งเป็นพ่อของเจ้าของรถ หลังจากนั้นกลับไปอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกระทั่งมาทราบข่าวว่าที่ชนไปเนี่ยไม่ใช่สุนัขแต่ว่าเป็นเด็ก แล้วก็สำนึกผิดนะฮะเห็นภาพข่าวออกทางทีวีก็สำนึกผิดก็เลยเดินทางมาเข้ามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ นี่ฮะ นายสนอนะฮะที่ วันนี้ออกมายอมรับนะว่าเป็นคนขับรถชนเด็กชายจักรินเสียชีวิตนะครับ
อืม
แต่มันก็มีข่าวใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นทางท่านผู้กำกับสภ.เมืองปทุมพันตำรวจเอกพิชาญทองสุขแก้วท่านก็บอกว่า เรื่องที่นายสนอมามอบตัวนะครับ
ครับ
รับทราบข้อกล่าวหาแต่มันก็มีข่าวว่า นายสนอใช่คนขับตัวจริงหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
นะฮะซึ่งทางท่านผู้กำกับพิชาญก็บอกพร้อมจะให้ความเป็นธรรมนะฮะแต่จะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับจะให้ดูลายนิ้วมือแฝงในรถเพิ่มเติม ถ้าไม่ใช่คนขับ จริงๆทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องว่ากันไปตามความจริงนะครับ
ครับ
อาจจะต้องมีการหาหลักฐานเพิ่มเติม
อืมอืม
เพราะมันก็ยังดูบางอย่างก็ คือเจ้าของรถนี่เป็นผู้หญิงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อัญชลีม่วงหลำ แล้ว ทำไมคุณสนอไปใช้รถคันนี้
อืม
อืม
แล้ว พอเกิดเหตุแล้วไปจอดไว้ที่บ้านของนายสมพร ม่วงหลำพ่อของนางสาวอัญชลี เจ้าของรถ
ครับ
เป็นอะไรกับ เจ้าของรถ
อืม
แล้วเป็นอะไรกับนายสมพรเป็นลูกจ้าง
อืมอืม
หรือยังไงใช่ไหม
ครับ
อืม
นี่ฮะเพราะเมืองไทยมันอย่างว่านะอันนี้ไม่ได้ว่ากรณีนี้มันมันไม่ตรงนะฮะเพียงแต่ว่าเมืองไทยมันเคยมีกรณีแบบนี้มาไง
ครับ
ใช่ไหมฮะประเภทที่แบบรถคันที่ไปชนไปก่อเหตุเนี่ยปรากฏว่ามีการสับเปลี่ยนตัวกันนะฮะให้คนนี้มารับสมอ้าง
อืม ครับ
นะให้พ่อบ้านใช่ไหม
อืม อืม
หรืออย่างนู่นวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นข่าวใช่ไหม
อืม
อันนั้นขับก็เรียกให้ลูกน้องมารับสมอ้างว่าเป็นคนขับ
อ๋อ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยมันมันเคยมีข่าวมา
อืม
บางคนก็เลยยังไม่เชื่อนะฮะ
ครับ
อันนี้ทางตำรวจก็พูดเองนะฮะอยู่ๆมันก็มีกระแสข่าวว่าเอ๊ะใช่คนขับคนตัวจริงหรือเปล่า
อืม แต่ว่าเด็กคนนี้ก็ หลายๆคนที่ตามข่าวอยู่ก็สงสารครอบครัวนี้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
แล้วก็ตัวเด็กเองเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กนะฮะตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ทีแรกเนี่ย ไม่มีใครอยากจะบอกข่าวนี้ให้กับคุณแม่ทราบด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
อืม
แล้ว ศพของน้องจักรินเนี่ยนะครับก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพวันนี้นะฮะจนไปถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็สวดอยู่ที่วัดหงส์ปทุมมาวาสนะครับ นะฮะ